สวัสดีนะคะ พบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ คลิปในวันนี้นะคะ เราจะมากันในคลิปนะคะ Random นะคะ ในหัวข้อเรื่องไพ่อยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้นะคะ ก็คือคลิปนี้ Random เนาะ นั่นแปลว่าใครก็ตามนะคะ ที่คุณถูกดึงดูดให้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ นี่อาจจะเป็นพลังงานของคุณหรือว่าเป็นคำแนะนำนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะถึงคุณนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะที่คุณเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่แล้วเนาะ ดังนั้นลองฟังดูนะคะ อาจจะมีข้อความอะไรบางอย่างที่สำคัญถึงคุณเนาะที่ไพ่อยากจะบอกในช่วงเวลานี้นะคะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ต้องมี Facebook นะคะ ชื่อว่า Red Lips Telling นะ ใครที่ติดตามกันใน YouTube แล้วฝากติดตามกันใน Facebook ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะ สามารถกด Super Thanks หรือว่าขอบคุณได้ที่ด้านใต้คลิปนะคะ ถ้าคุณรับชมผ่านทาง YouTube นะ หรือถ้าคุณรับชมผ่านทาง Facebook ก็สามารถกดส่งดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะ กำลังใจดีๆนะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักนะคะ ที่มีให้แต้วเสมอมาเลยนะคะ อ่า สำหรับการ์ดที่ที่ใช้นะในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะคะ คุณสามารถดูรายละเอียดได้ที่ด้านใต้คลิปเนาะ เผื่อใครสนใจหรือว่าชอบการ์ดสำรับไหนนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเนาะในช่วงเวลานี้นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาคลิกเข้ามารับชมรับฟังเนาะนะคะ อ่า จะเป็นการเปิดแล้วก็อ่านสดๆเลยนะคะ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ อ่ะ จะเห็นว่าต้องไม่ได้ไกด์เหมือนเหมือนไพ่เหมือนเหมือนคลิป random ที่เราทำบ่อยๆเนาะ จะไม่ได้เปิดขึ้นมาสามใบหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่คลิปนี้จะเริ่มแบบนี้เลยก็แล้วกันเนาะ ลองดูนะคะ อืม เนาะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้คะนะ ขอการ์ดนะคะ หกใบด้วยกันเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้ ว้าว Six of Wands นะ พลังงานดีมากเลยนะ ขึ้นมาใบแรกนะคะ ใบที่สอง อืม Nine of Swords นะคะ ใบที่สาม Judgment ใบที่สี่ Seven of Pentacles นะคะ เหมือน เหมือนคุณกำลังรอคอยอะไรสักอย่างอยู่นะฮะ Justice รอคอยการเปลี่ยนแปลง ว้าว มาทั้ง Justice ทั้ง Judgment เลยนะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะฮะ Empress ว้าว <laughs> โอเคนะคะ อืม ต้องขออนุญาตเปิดให้ให้ครบก่อนก็แล้วกันเนาะนะฮะ เอ่อ พลังงานไพ่ดีมากๆเลยนะคะ รับรู้ถึงอะไรบางอย่าง รับรู้ถึงการรอคอยนะคะ อืม อะไรบางอย่างเนาะ เดี๋ยวรอเปิดให้ครบก่อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวนะ เอ่อ วางตรงไหนดีล่ะทีนี้นะคะ ขอสองใบนะคะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้คะ ว้าว Freedom นะคะ โอเค อีกหนึ่งใบนะคะ อืม Wisdom Inspiration นะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้แต้วขออนุญาตใช้ไพ่ใบชาด้วยก็แล้วกันเนาะเพื่อนๆนะคะ ใช้ไพ่ใบชาในการดูด้วยก็แล้วกันนะคะ ขอการ์ดประมาณสามใบสำหรับคุณก็แล้วกันเนาะนะฮะ สับไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดเลยนะ Share empty นะฮะ โอเค Box โอ้ <laughs> ดีจังนะคะ โอเค อีกหนึ่งใบ Scout นะคะ โอเค อ่า ขออนุญาตขยับไพ่กันสดๆเลยตรงนี้นะคะเอ่อ energy ที่ต้องรับรู้เนาะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้ เหมือน เหมือนบางท่าน ตอนนี้คุณ คุณกำลังโฟกัสกับอะไรบางอย่าง คือ คือต้องรับรู้ว่าเหมือนคุณเพิ่งประสบความสำเร็จ ได้รับชัยชนะ หรือมีการเฉลิมฉลองในเรื่องบางเรื่อง บางท่านอาจจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งงานใหม่ก็ได้ หรือบางท่านอาจจะเพิ่งได้งานใหม่ก็ได้ เออ มีการเฉลิมฉลองความสำเร็จอะไรบางอย่างที่เพิ่งเกิดขึ้นนะ หรือว่าบางท่านอ่ะขึ้นตำแหน่งเนาะ หรือบางท่านแบบว่า ทำงานได้ตรงตามเป้าที่ตัวเองต้องการอะไรแบบนี้มีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะคะ เอ่อ หรือบางท่านมีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลง มีคำสั่ง อ่า สมมติถ้าบางคนทำราชการเนาะนะ มีคำสั่งอะไรบางอย่างที่แบบว่าทำให้คุณยิ้มดีใจ แฮปปี้ อะไรแบบนี้นะคะ เพิ่งเกิดเรื่องราวอะไรแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณนะ หรือไพ่กำลังจะบอกว่าระยะเวลาใกล้ๆนี้จะเป็นช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองความสำเร็จ ที่เกี่ยวเนื่องกับในเรื่องงานกับคุณนะ กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เร็วๆนี้เลยนะคะ เร็วๆนี้ก็คือ อ่า ต้องให้ระยะเวลาเนาะ ไม่เกินประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วันเนาะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ เร็วๆนี้เลยจริงๆนะคะ จะ จะมีการเฉลิมฉลองบางอย่างนะ เกิดขึ้นกับคุณที่เกี่ยวกับงานนะคะ อืม บางท่านอาจจะเป็นการจบโปรเจกต์ก็ได้เนาะ เหมือน เหมือนทำงานมานานแล้วนะคะ แล้วก็เอ้ย สุดท้ายมันจบได้สักทีอะไรแบบนี้นะ เออ แบบฉลองนะ เออ ประมาณนั้นนะคะ อ่า แล้วก็สิ่ง สิ่งที่มองเห็นก็คือสถานการณ์ในชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้มันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่บางทีอาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ มีหลายๆอย่างเข้ามาเนาะให้คุณต้องรับมือหรือว่าเผชิญหน้านะคะ ในช่วงเวลานี้เนาะ ไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณตื่นตัวอยู่เสมอ เออ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้น กับสิ่งที่กำลังจะเข้ามาในช่วงเดือนสองเดือนนี้นะคะ เอ่อ ต้องเห็นว่ามันเป็น energy การเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะคะ เอ่อ รับรู้จากไพ่ Judgment เนี่ย ต้องรับรู้ว่าบางท่านน่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ ใหญ่ในที่นี้ก็คือเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะคะ บางท่านอาจจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนโยกย้ายงานก็ได้นะคะ ช่วงสองเดือนนี้นะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างภายในองค์กร ถ้าไม่ใช่การโยกย้ายงานเนาะนะคะ การประเมินผล การแบบเจัดองค์กรใหม่นะคะหรือเอออะไรทำนองนี้มีการเปลี่ยนในเชิงของโครงสร้างขององค์กรหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเกิดการประเมินผลเกิดการแบบประเมินในเรื่องของความสามารถในเรื่องของผลงานของแต่ละท่านอะไรแบบนี้นะคะ หรือแบบในช่วงเหมือนเหมือนกำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงที่เข้มข้นของการของการแบบประเมินอ่ะอืมนะประเมินนะประเมินเพื่อเลื่อนตำแหน่งเพื่ออัพเงินเดือนเพื่อโบนัสอะไรก็ตามแต่นะคะเออเป็นเป็น energy แบบนั้นของการประเมินนะคะเออดังนั้นดังนั้นคุณคุณค่อนข้างที่จะ เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่อยู่ในช่วงเวลาของ ของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเข้ามาก็แล้วกันเนาะเหมือนรอคอยอะรอคอยจังหวะนี้มานานต้องรู้สึกแบบนั้นนะคะเออบางท่านอาจจะไม่ได้ปรับตำแหน่งมานานแล้วหรือว่าไม่ได้ขึ้นเงินเดือนมานานแล้วเออทีเนี้ยทีเนี้ยมันเกิดการประเมินผลของของเจ้านายของหัวหน้าคุณอะไรแบบนี้ก็เลยแบบเอ้ยแบบถึงจังหวะของเราแล้วเออนะคะเนี่ยแหละเนี่ยบางท่านกำลังจะได้เนี่ยเฉลิมฉลองตำแหน่งใหม่ในเร็วๆนี้หรือว่าอัพเงินเดือนในเร็วๆนี้นะหรือว่าประกาศผลโบนัสในเร็วๆนี้นะคะเออมีเกณฑ์ที่บางท่านเนาะถ้า ถ้าเห็น energy ของของเงินก้อนเนาะบางท่านอาจจะเป็นได้โบนัสนะคะที่เป็นก้อนใหญ่เออพอสมควรนะคะในช่วงเร็วๆนี้เลยนะคะอันนี้แสดงความยินดีด้วยเนาะเอ่อหรือบางท่านเนี่ยในกรณีที่คุณอาจจะทำงานมานานหรือว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเจ้านายแบบ เอ่อไม่ค่อยเห็นในในผลงานของคุณเออแม้คุณจะทำอะไรไปเยอะแยะก่อนหน้านี้ก็ตามรู้สึกแบบว่าเหมือนไม่มีใครมองเห็นในในความสามารถของเราหรือผลงานของเราอ่ะ สิ่งที่กำลังจะบอกก็คือ คุณจะได้รับการมองเห็นนะคะในเร็วๆนี้ก็คือเหมือนเจ้านายนะหัวหน้าคุณนะคะจะมองเห็นสิ่งที่คุณทำอ่ะเออนะในคือก่อนหน้านี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแหละนะแล้วทีเนี้ยคุณกำลังจะได้รับการตอบแทนอย่างสมน้ำสมเนื้อสมเหตุสมผลในสิ่งที่คุณได้ทำลงไปประมาณนี้นะคะนั่นแหละจะเกิดการประเมินที่เป็นธรรมสำหรับคุณนะที่เป็นธรรมสำหรับคุณแล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณควรที่จะได้ถ้าบางท่านเนี่ยรู้สึกว่าก่อนหน้านี้แบบ สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราได้มามันมันไม่ยุติธรรมเลยการจะขึ้นตำแหน่งก็แบบมีคู่แข่งหรือว่ามีคนประเภทที่แบบว่า เอ่อใช้คำว่าไงดีอะแบบชอบเข้าหาเจ้านายชอบทำตัวสนิทสนมรับใช้นู่นนี่นั่น feel แบบว่าเลียแข้งเลียขาเจ้านายเออประมาณนั้นซึ่งคุณอาจจะแบบไม่ชอบคนประมาณนั้นแล้วเราก็แบบไม่ไม่ใช่คนที่มีพฤติกรรมแบบนั้นอะไรแบบเนี้ยนะมันก็เลยเหมือนทำให้คือคุณแต่คุณก็ตั้งใจทำงานในส่วนของคุณประมาณเนี้ยแต่เราไม่ใช่คนที่ชอบแบบประจบสอพออะไรแบบเนี้ยแล้วคุณเจอคนประมาณนี้มาเยอะเออยกตัวอย่างสถานการณ์เนาะบางท่านอาจจะเป็นแบบนี้แล้วทำให้เหมือนกับเราเราถูกแบบ บดบังในเรื่องของความสามารถจากบุคคลเหล่านั้นหรือสถานการณ์บางอย่างที่ที่ทำให้คุณถูกบดบังความสามารถนี่แหละสิ่งนี้กำลังจะปรากฏหรือว่าคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมในสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับนะคะเออต้องเห็น energy แบบนั้นนะหรือถ้าเป็นเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่เรื่องงานเนาะอันนี้ต้องเห็น energy ของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณที่กำลังจะเข้ามาเอ่อรับรู้ว่าบางท่านเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนชีวิตไปในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะชีวิตคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่ลูปใหม่วัฏจักรใหม่นะอันนี้คือสิ่งที่ต้องเห็นเนาะเหมือนช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่ไพ่แนะนำให้คุณเนี่ยประเมินตัวเองนะคะเอ่อ ในเรื่องของความสามารถเนาะในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ประเมินความประเมินสิ่งที่ตัวเองมีสิ่งที่ตัวเองเป็นอะในทุกๆมิตินะคะเออใช้คำนี้เนาะนะคะถ้าถ้าหากคุณอยากเปลี่ยนงานลองประเมินตัวเองในเรื่องของขีดความสามารถของตัวคุณเองว่าคุณมีความสามารถอะไรนะบ้างที่จะเอามาขายที่จะเอามาสมัครงานหรืออะไรใดๆก็ตามแต่เพื่อจะเอามาอัปเกรดหรือว่าเพื่อเลื่อนตำแหน่งอะไรแบบนี้นะคะเออถ้าคุณถ้าสมมติว่าคุณอยากเติบโตทางด้านการเงินเนาะคุณมีเรื่องอะไรที่คุณจะต้องคิดหรือว่าเรื่องอะไรที่จะต้องพิจารณาบ้างหรือมีเรื่องอะไรที่จะต้องเรียนรู้บ้างมันถึงจุดจังหวะที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักเออประมาณนี้เราเห็น energy ว่าบางท่านเนี่ยคุณคุณอาจจะรอคอยเนาะในเรื่องในเรื่องของ อืม เห็นเห็น energy ของเด็กนะคะ จากไพ่ใบนี้ Empress นะคะเออถ้าบางท่านคุณรอคอย ในเรื่องของลูกนะคะเออถ้าบางท่านอาจจะแต่งงานมาแล้วเนาะอยากมีลูกแล้วแล้วไม่แล้วไม่น้องไม่มาสักทีนะคะ เออนั่นแหละเทวดาประจำตัวของคุณอาจจะตามคุณมาฟังคลิปนี้เพื่อที่จะบอกว่านะคุณกำลังจะมีน้องนะคะเออนะไพ่ Empress เนี่ยเนาะบ่งบอกแบบนั้นเนาะ Empress จริงๆเป็นพลังงานของของความเป็นแม่นั่นแหละผู้หญิงตั้งครรภ์เนาะอันนี้ชัดเจนมากๆเลยนะคะเออแสดงความยินดีสำหรับบางท่านด้วยนะคะเนาะที่กำลังรอคอยน้องอยู่เก็บเงินได้เลยนะคะเออไพ่บอกแบบนั้นเนี่ยเจ็ดเหรียญเนี่ยเก็บเงินได้เลยนะคะอืมเนาะคุณอาจจะต้องวางแผนอะไรหลายๆอย่างในช่วงเวลานี้ถ้าสำหรับคนที่คนที่แบบต้องการอยากจะเป็นคุณแม่อยู่นะคะประมาณนั้นนะ อืม เห็นอะไรอีกไหมนะคะเอ่อช่วงเวลานี้ไพ่แนะนำว่าให้ให้คุณเนี่ยวางแผนชีวิตของคุณเองอย่างเข้มข้นน่ะเออแบบพยายามที่จะประเมินตัวเองในทุกๆด้านเนาะเหมือนที่เต้าพูดไปนะคะพยายามประเมินตัวเองในทุกๆด้านเออนะคะไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามประเมินตัวเองแล้วก็แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเพื่อเตรียมตัวค่ะที่จะก้าวสู่จุดต่อไปของชีวิตประมาณนั้นนะคะต้องเห็น energy คือไพ่ Empress คือเป็นไพ่บทสรุปของคุณเนาะมันเป็นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์อะนะไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดของการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆเรื่องอะไรมิติไหนในชีวิตก็ตามนะคะชีวิตคุณกำลังจะนำพาคุณไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ที่มากขึ้นกว่าเดิมมากขึ้นกว่าตอนนี้ที่คุณเป็นอยู่เออเพียงแต่คุณอาจอาจจะต้องประเมินตัวเองหรือว่าผ่านการแบบ ทิ้งอะไรบางสิ่งบางอย่าง reset อะไรใหม่ๆนะคะเออหรือว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีมุมมองอะไรใหม่ๆที่เปลี่ยนแปลงนะคุณลองดูว่าคุณต้องเรียนรู้อะไรในช่วงเวลานี้สิ่งนี้จะช่วยคุณได้นะคะในการเติบโตในอนาคตนะหรือว่าทำให้ชีวิตคุณราบรื่นมากขึ้นเนาะภายใต้การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ประมาณนั้นนะคะ อืม รับรู้เลยว่าคุณกำลังจะมีเรื่องเฉลิมฉลองอะไรเร็วๆนี้ หนึ่งถึงสอง เดือนเนี้ยนะคะเป็นเรื่องที่คุณจะแฮปปี้มากๆนะคะอืมมีเงินก้อนเข้ามาด้วยเนาะดังนั้น มีความรู้ที่ดีนะคะในการจัดการบริหารการเงินด้วยนะคะอืมเนาะการเปลี่ยนแปลงจะเข้ามาค่อนข้างที่จะรวดเร็วเลยนะดังนั้นก็การเตรียมตัวเองไว้ให้พร้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเนาะอ่าอ่าอันนี้ต้องยกตัวอย่างสมมติเนาะถ้าบางคนกำลังหางานนะคะ หรือมี plan ว่าจะเปลี่ยนงานใหม่ในช่วงเวลานี้อ่าคุณลองเอ่อเตรียมตัวในเรื่องของ skill อะไรบางอย่างที่ที่คุณรู้สึกว่ามันสมควรที่จะมีสำหรับการสมัครงานใหม่อะไรเงี้ยเออเตรียมตัวให้พร้อมสมมติ skill ด้านภาษาโอเคคุณอาจจะไปฝึกภาษาไว้ในช่วงนี้นะเรียน take course ภาษาอะไรก็ตามแต่เพื่อว่าเวลาที่มีโอกาสหรือจังหวะใหม่เข้ามาหรือมีคนที่หยิบยื่น offer อะไรบางอย่างมาให้เนี่ยคุณจะเป็นคนที่พร้อมที่จะรับสิ่งนั้นอ่ะเออนึกออกไหมนะอันนี้อันนี้คือสิ่งที่จะบอกนะเพราะว่าบางทีจังหวะโอกาสมันจะมาในแบบที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวหรือมันจะเข้ามาอย่างรวดเร็วค่ะอันนี้คือสิ่งสิ่งที่เราจะบอกคือถ้าคุณเตรียมตัวเอาไว้พร้อมอ่ะคุณจะเป็นคนที่คว้าโอกาสเหล่านั้นได้เออถ้าสมมติไปสมัครงานแล้วแบบว่าคือสมมติคุณมี skill ด้านภาษาจีนสมมติเนาะเป็นเป็นสิ่งที่แบบว่า เอ่อกรรมการที่สัมภาษณ์คุณเขาจะพิจารณาเป็นพิเศษเออคุณมีแต่ว่าคู่แข่งคุณไม่มีเนี่ยคุณก็จะได้ถูกไหมเออนั่นแหละอารมณ์ประมาณนั้นนะคะดังนั้นฝึกฝนลองพิจารณาตัวเองดูเนาะทำการบ้านประเมินผลตัวเองดูนะคะ ประมาณนี้นะคะเนี่ย ต้องได้ฉลองอะไรแน่ๆอ่ะทีนี้ไพ่ Freedom บอกอะไร moving on letting go นะคะให้คุณปล่อยอะไรบางอย่างที่ที่มันไม่ดีกับชีวิตเนาะอะไรที่เป็น toxic นะคะเอออะไรที่ไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตคุณไม่ได้สนับสนุนชีวิตคุณนะคะอ่า moving on letting go นะคะปล่อยไป move on ได้แล้วนะคะอืมเนาะปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตคุณเนาะ freedom นะคะหรือไพ่กำลังจะบอกว่าในช่วง สามสิบถึงหกสิบ วันนี้เนาะคุณกำลังจะได้รับอิสรภาพในชีวิตก็ได้นะคะพูดแบบนั้นก็ได้นะคะหรือชีวิตคุณกำลังก้าวเข้าสู่กระบวนการที่จะนำพาตัวเองไปสู่อิสรภาพก็ได้ในการใช้ชีวิตนะคะเออบางท่านเนี่ย อืมต้องมีความรู้สึกว่าบางท่านอาจจะกำลังกำลังรอคอยที่จะไปสู่อิสรภาพอะบางท่าน plan plan ในเรื่องของการทำงาน plan ในเรื่องของการเก็บเงินเพื่อที่จะมาทำอะไรบางอย่างเป็นของตัวเองประเมินตัวเองอย่างแข็งขันนะคะเพื่อที่จะมีอิสระในการใช้ชีวิตเพื่อที่จะมาสร้าง create อะไรบางอย่าง ที่เป็นเส้นทางของตัวคุณเองอะ เนี่ย Judgment เนี่ยต้องรับรู้ว่าบางท่านจะเป็นการเปลี่ยนเส้นทางชีวิตโดยสิ้นเชิงเออในช่วงเวลานี้หรือกำลัง plan ที่จะเปลี่ยนในช่วงเดือนสองเดือนนี้นะคะเออแล้วกำลังทำอะไรหลายๆอย่างอยู่ประมาณนี้นะคะ ประเมินตัวเองก็ดีเก็บเงินก็ดีนะคะมองหาลู่ทางโอกาสอะไรก็ดีนะคะเออเพื่อที่จะ create สร้างเส้นทางของตัวเองจริงๆอ่ะที่มันเป็นเส้นทางที่ freedom สำหรับคุณจริงๆอ่ะเออเห็นว่าบางท่านกำลังที่จะเริ่มทำสิ่งนี้หรือว่ามีไอเดียในช่วงเวลานี้นะคะก็ทำนะคะก็ทำเนาะทุกคนนะอ่ามันจะช่วยคุณนะ freedom เนี่ยนะเหมือนเหมือนบางท่านกำลังจะได้ออกจากกรงแล้วว่าเออกรงไปสู่บินไปสู่อิสรภาพเนาะนะคะ Archangel Russell นะคะ Wisdom Inspiration Akashic Records นะ uh, Wisdom Inspiration ก็คือเอ่อมันหมายถึงในในในเรื่องของช่วงเวลาเนี้ยคุณจะได้รับแรงบันดาลใจเออ นะคะ อะไรบางอย่างหรือว่าปัญญาญาณของคุณน่ะกำลังกำลังคุณจะได้รับสิ่งที่มันเป็นความรู้เบื้องลึกปัญญาภายในนะคะเออในในตัวของคุณอันเนี้ยอันเนี้ยต้องแนะนำว่าให้คุณอธิษฐานจิตนะเพื่อถาม เอ่อจิตวิญญาณที่ดูแลคุณอยู่เนาะอาจจะอาจจะหมายถึงเทวดาประจำตัวเนาะหรือ higher self ใดๆก็ตามนะตามความเชื่อนะคะ เอ่อลองอธิษฐานจิตดูบางทีคุณจะได้รับคำตอบสมมติว่าคุณไม่แน่ใจว่าคุณควรจะเลือกทิศทางไหนคุณอาจจะอธิษฐานจิตเนาะถามคำถามที่คุณต้องการอยากจะรู้นะคะและบางทีคุณจะได้คำตอบเนาะผ่านสารข้อความหรือ message อะไรสักอย่างที่มาจากใน YouTube คำตอบจากคลิปวิดีโอบางอย่างใน YouTube เพื่อนส่งอะไรบางอย่างมาให้อะไรแบบนี้นะคะบางทีคุณจะได้รับคำตอบเนาะในในแบบที่คุณคาดไม่ถึงนะคะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ปัญญาญาณหรือ wisdom ของคุณเนาะกำลังกำลังทำงานเพื่อที่จะช่วยคุณนะคะเออดังนั้นลองลองมองหาลองที่จะเปิดใจเรียนรู้อะไรใหม่ๆดูเนาะนะคะบางทีคุณอาจจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆนะลองเรียนรู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยเรียนรู้มาก่อนดูก็ได้นะคะเอออย่างเช่นแบบทิศทางที่คุณคุณคุณมีอะไรที่คุณอยากอยากจะทำลึกๆไหมอยู่ในอยู่ในตัวเองอะค่ะแบบ คือมีเคยมีความคิดว่าอยากทำสิ่งเนี้ยแต่ว่าแค่คิดเฉยๆอะมันยังไม่ได้เคยเริ่มต้นทำสักทีเลยลองทำสิ่งนั้นดูก็ได้นะคะบางทีแบบการที่เปิดประตูโอกาสให้ตัวเองได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะทำให้คุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรหัวสมองมันจะเปิดอะแล้วแล้วมันจะคิดถึงความเป็นไปได้ของชีวิตมากยิ่งขึ้นอะว่าเอ้ยอันนี้ก็ทำได้นี่นาแค่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่เท่านั้นเองนะคะเออคุณจะเริ่มมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆของชีวิตเนาะเหมือนตอนที่เราเริ่มต้นที่จะทำช่อง YouTube ช่องนี้แหละเพื่อนๆนะคะเอ่อ Red Lips Telling เนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้นะช่องนี้นะคะถ้ามันไม่มันไม่มันไม่มีจุดเริ่มต้นโดยที่เราโดนลดเงินเดือนตอนที่โควิดเนาะนะบริษัทลดเงินเดือนนะคะแล้วก็เออเต้าเต้าเล่าเรื่องนี้เป็นร้อยรอบแล้วแหละในช่องเนี้ยนะคะ แต่ก็อาจจะมีหลายๆท่านที่ยังไม่ได้ฟังนั่นแหละนะคะเออถ้ามันจะไม่มีช่องนี้เลยถ้าเต้าไม่โดนลดเงินเดือน <laughs> เออเต้าโดนลดเงินเดือนมันก็เป็น step เลยเนาะช่วงนั้นช่วงโควิดก็โดนลดเงินเดือนเพราะว่าบริษัทไม่ค่อยมีงานเออแล้วก็แต้วติดโควิดแล้วก็ไปอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ <laughs> แล้วก็ทีนี้ก็ตกผลึกชีวิตอะไรบางอย่างได้อะไรแบบนี้นะคะ สุดท้ายก็ตัดสินใจลาออกช่วงที่ยังแบบอยู่โรงพยาบาลเนาะแล้วพอหายจากโควิดปุ๊บก็ไปเก็บของที่ออฟฟิศเนาะก็ออกมาอะชีวิตมีเป็นอิสระแล้วเหมือนไพ่ใบนี้เลยนะคะแล้วก็มาเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแล้วก็เนี่ยโอกาสใหม่พอประตูโอกาสเก่าปิดลงทุกคนประตูโอกาสใหม่มันก็เปิดให้คุณเสมอนะแล้วเต้าก็ได้สนใจเนาะในเรื่องของการทำ YouTube นะในช่วงนั้นนะคะเอออยากเป็นยูทูบเบอร์มากสุดท้ายก็เลยปั้นช่องนี้ขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้แหละทุกคนนะคะหลายปีมาแล้วนะคะเออประมาณนั้นเนาะแล้วก็นำพาแต้วกลับมาอยู่ที่บ้านเนาะจากตอนที่อยู่อยู่กรุงเทพเป็นแบบสิบ สิบปีตั้งแต่สมัยเรียนนะคะเรียนมหาลัยเนาะจนตอนนี้ย้ายกลับมาอยู่บ้านภูมิลำเนาของตัวเองบ้านเกิดได้สำเร็จนะคะเออจุดจุดจุด point ที่ทำให้เกิดเรื่องนี้คือจุดเริ่มต้นทั้งหมดก็คือโดนลดเงินเดือน แค่นั้นเลยนะคะทำให้แต้วกลับมาอยู่บ้านได้เออนั่นแหละนะบางทีมันก็มีแบบ สถานการณ์ที่มันจำเป็นต้องเกิดขึ้นเพื่ออะไรบางอย่างเนาะนะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอทุกคนนะคะช่วงนี้คุณจะได้รับ inspiration ดีๆนะดังนั้นก็เปิดรับนะคะความเป็นไปได้ใหม่ๆเนาะนะคะเพื่อนๆอ่ะ Chair Empty นะไพ่บอกอะไรนะคะในช่วงเวลานี้นะคะอาจจะมีคนที่ออกไปจากชีวิตคุณนะคะแต่อันนี้ถ้าพูดตอนตามตรงเลยนะ Chair Empty มันหมายถึงจากเป็นหรือจากตายก็ได้เนาะนะคะเออแต่ว่าไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะคะเออแต่มันหมายถึงได้ทั้งสองอย่างเนาะอ่ามันอาจจะหมายถึงว่าเอ้ยเพื่อนที่ทำงานคุณเขาลาออกเพื่อนที่นั่งข้างข้างข้างคุณอ่ะเออคุณก็เลยแบบว่าเอ้ยไม่ได้เจอเพื่อนอีกอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยอาจจะแบบนานๆเจอทีแล้วทีเนี้ยไม่ได้เจอกันทุกวันแล้วอะไรแบบเนี้ยทำนองนี้ก็ได้นะหรือว่าสมมติว่าน้องคุณพี่คุณไปเรียนต่อต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมเออประมาณนั้นก็ได้นะคะอืม box นะไพ่ box บอกว่าคุณกำลังจะได้รับของขวัญเออของขวัญอาจจะเป็นสิ่งที่แต้วกำลังบอกคุณหรือเปล่านะคะก็คือได้เฉลิมฉลองอะไรบางอย่างเนาะหรืออาจจะเป็นของขวัญก็ได้ของขวัญจริงๆก็ได้ถ้าช่วงเวลานี้แบบเช่นเป็นวันเกิดของคุณหรืออะไรแบบนี้นะคะหรือแบบว่าเป็นเป็นอะไรบางอย่างที่แบบคุณควรจะต้องได้ของขวัญอะในงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอืม ประมาณนี้นะคะเออมีโอกาสจะได้ของขวัญเนาะแล้วก็สเกลนะคะไพ่บอกว่าให้ระวังในเรื่องของสิ่งที่เป็นความลับของคุณความลับอะไรไม่รู้แหละแต่ว่าไพ่เตือนเนาะอย่าอย่าได้พูดบอกอะไรที่มันเป็นความลับของคุณเออในช่วงเวลานี้อย่างเช่นอย่างเช่นยกตัวอย่างเนาะเล่าให้เพื่อนฟังว่าเอ้ยฉันน่ะลงทุนในเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเท่าไหร่อะไรเงี้ยเท่าไหร่อะไรเงี้ยเออสมมตินะ <laughs> หรือเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะอันนี้ลองนึกดูอะไรความลับอะไรที่เป็นความลับมันควรจะเป็นต้องเป็นความลับอะหรือบอกแบบ password คงไม่มีใครทำหรอกเนาะบอก password ให้แฟนอะไรเงี้ยเออเข้าอะไรของเราได้อะไรแบบเนี้ยเออประมาณนั้นนะคะแต่ก็คงมีคนทำแหละคิดว่านะ อ่าเข้าแบบอะไรนะแบบแอปธนาคารอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ควรเนาะนะอืมก็ควรจะเป็นแค่ของเราแค่คนเดียวเท่านั้น only นะคะ เออนั่นแหละประมาณนั้นนะไพ่สเกลเตือนแบบนั้นเนาะประมาณนี้นะคะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดเนาะของเพื่อนๆที่เอ่อเขาเรียกว่าถูกดลจิตดลใจให้เข้ามาฟังคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะนะเป็นกำลังใจให้นะคะก็มาเล่าให้เราฟังได้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่คุณได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ